สวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องสไตล์สไตล์บาโจนะครับวันนี้ก็เอามามาฝากอีกหนึ่งสูตรนะครับ หวยสูตรเลขวิ่งล่างนะครับ สูตรนี้นะครับผมลงไปแล้ว ก่อนตั้งแต่งวดก่อนนะครับแต่บังเอิญมันไม่เข้านะครับงวดก่อนนะครับ ผมลงเป็นครั้งแรกเลยมันเลยไม่เข้าเลยนะครับแล้วกันนี้ก็ จะลองอีกสักงวดหนึ่งนะครับมาดูกันว่างวดนี้มันจะเข้าไหมนะครับ <laughs> เพราะงวดก่อนมันไม่เข้าเลยนะครับ ไม่มาเลยนะครับด้านเลขไอ้เลขเด่นสองตัวไปนะครับไม่มาเลยงวดที่ผ่านมาแต่งวดนี้ก็มาลุ้นอีกนะว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับอ่านะครับมาดูวิธีคำนวณกันก่อนนะครับมาดูสถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับว่าเผื่อมันจะมาอีกนะครับงวดนี้มาดูว่ามัน เลขเด่นสองตัวเนี้ยมันเลขอะไรนะครับมันตรงกับสูตรอื่นหรือเปล่านะครับอ่านะครับมาดูสถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับอ่า มาดูวิธีคำนวณครับวิธีคำนวณก็เอาหลักร้อยนะครับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับมาบวกกับ สองตัวล่างนะครับทั้งหลักสิบทั้งหลักหน่วยเลยนะครับมาบวกได้เท่าไหร่ก็มาตั้งนะครับจากนั้นก็เพิ่มแต้มไปหนึ่งแต้มนะครับสามบวกเจ็ดบวกแปดได้เท่าไหร่ครับสามบวกเจ็ดบวกแปดได้เท่าไหร่ครับได้สิบแปด สิบแปดนะครับเอาแปดตัวเดียวเอาหลักหน่วยนะครับจากนั้นก็นับเพิ่มแต้มไปหนึ่งแต้มนะครับก็เป็นเก้านะครับก็จะได้เลขเด่นสองตัวครับแปดกับเก้านะครับงวดต่อไปออกอะไรครับวันที่สิบเจ็ดเดือนสิบสองออกศูนย์แปดนะครับอ่าแปดเข้านะครับงวดนี้ก็ได้เลขเด่นศูนย์หนึ่งนะครับอ่างวดต่อไปออกอะไรครับ วันที่สามสิบเดือนสิบสองออกศูนย์สองนะครับอ่าศูนย์เข้านะครับงวดนี้ก็ได้สี่กับห้านะครับเลขเด่น งวดต่อไปออกอะไรครับวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งครับออกห้าศูนย์นะครับอ่าห้านะครับเข้านะครับอ่า งวดนี้ก็จะได้แปดกับเก้านะครับอ่าแปดกับเก้างวดต่อไปออกอะไรครับ วันที่หนึ่งเดือนสองครับออกศูนย์เก้าห้าเลขเก้านะครับ มาหลักหน่วยนะครับวันนี้ก็จะได้สองตัวครับเลขเด่นครับเจ็ดกับแปดนะครับอ่าเจ็ดกับแปดงวดต่อไปวันที่สิบหกเดือนสองครับออกอะไรครับเลขล่าง ออกเก้าแปดนะครับอ่าแปดเก้านะครับเข้าหลักหน่วยนะครับวันนี้ก็ได้เลขเด่นสองตัวครับ ศูนย์กับหนึ่งนะครับอ่าเลขเด่นสองตัวศูนย์กับหนึ่งงวดต่อไปออกอะไรครับวันที่หนึ่งเดือนสามครับออกศูนย์หกนะครับอ่าศูนย์เข้านะครับ วันนี้ครับก็ได้สองสามนะครับอ่าวันที่หนึ่งเดือนสามก็ได้เลขเด่นสองสามนะครับงวดวันที่ สิบหกเดือนสามออกอะไรครับออกสามสองครับอ่ามาทั้งสองตัวเลยนะครับ เข้าทั้งสองตัวเลยงวดนี้ครับ ก็จะได้สี่กับห้านะครับอ่างวดที่ผ่านมาครับอ่าออกอะไรครับออกเก้าสองครับอ่าออกเก้าสองไม่มาเลยนะครับ เด่นสี่ห้านะครับแต่มันออกเก้าสองนะครับอ่างวดนี้แสดงว่าไม่เข้านะครับอ่าแล้วมาดูอีกสักงวดหนึ่งนะครับว่ามันจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับอ่า นะครับวันนี้ก็ จะได้เลขเด่นสองตัวนะครับอ่า เลขแปดกับเลขเก้านะครับอ่าเลขแปดเลขเก้า ดูซิว่ามันจะมาไหมเปล่าครับ <laughs> เพราะงวดที่แล้วมันไม่มานะครับอ่าให้โอกาสเขาอีกสักงวดนะครับอ่าให้โอกาสอีกสักงวดหนึ่งว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับอ่าเลขเด่นสองตัวนะครับ แปดกับเก้านะครับอ่าดูซิวันที่สิบหกเดือนสี่เนี่ยครับอ่าแปดกับเก้า สองตัวเนี้ยมันจะมาไหมนะครับอ่าในเลขล่างนะครับอ่านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับอ่าแล้วก็เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นด้วยนะครับและเพื่อนๆก็เปรียบเทียบกับสูตร คลิปก่อนๆที่ผมลงไปนะครับว่ามันจะเข้าหรือเปล่ามันจะตรงกันไหมนะครับอ่าแล้วอย่าลืมครับอ่าแล้วไปตัดกับเลขดับด้วยนะครับอ่าดูเลขดับด้วยนะครับอ่าผมเน้นย้ำทุกครั้งเลยนะครับเลขดับนี่สำคัญมากเลยนะครับ มาดูซิว่างวดนี้มันจะมาหรือเปล่านะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมามันไม่เข้าเลยนะครับอ่าทั้ง ตัวเด่นทั้งเลขวิ่งนี่มันไม่เข้าเลยครับหลักสิบหลักหน่วยของผมนี่สูตรของผมไม่เข้าเลยครับแต่แต่งวดนี้ก็มาลุ้นอีกทีนะครับมันจะมาหรือเปล่านะครับ <laughs> เพราะว่ามันผมก็มีสูตรใหม่มาด้วยนะครับสูตรใหม่มาลงด้วยนะครับตัววิ่งนะครับแต่ว่าหลักสิบหลักหน่วยยังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับหลักสิบของผมยังไม่มีนะครับผมใช้หลักสิบของเจ้าอื่นอยู่ครับของอาจารย์ท่านอื่นอยู่นะครับ แต่ว่าหลักหน่วยจะเป็นของผมอยู่นะครับนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆรวยๆนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ หวังว่างวดหน้าคงจะเข้าเต็มๆนะครับ <laughs> นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ